Snow Town นะคะทุกคน มาถึงก็ยื่นบัตรให้เจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ อันนี้เป็น Snow Town อันนานาเห็นไหมคะตุ๊กตาหิมะ คิวด้วยอ่ะคิวมาครับ เอาค่อยๆครับขี่เองได้ไหมครับ คิวนั่งดีๆครับ เอ้ยคิว เอ้ย คิวปากกระแทกทุกคน นี่นะคะอันนาดาเห็นไหมคะอันนาดา ข้างบนแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะ มามายืนถ่ายอยู่ข้างล่างนะคะ นี่นะคะเขาจะเล่นด้วยกันนะคะอันนาอยู่ด้านหน้าแล้วก็อันดายืนอยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวพอเจ้าหน้าที่เขาเป่านกหวีดนะคะ เราก็จะต้องสไลด์ลงมาเลยนะคะ เป่าแล้วนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะ ไวมากนะทุกคนสูงมากนะคะหวาดเสียวนิดนึงนะคะ
ชีสอันนาอันดา เจ้าเมืองหิมะกันครับ
วันนี้จะพาเด็กๆเที่ยวเมืองหิมะที่ดรีมเวิลด์กันนะคะ นี่นะคะ วันนี้คนเยอะมากค่ะ เพราะว่าเรามาวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็เลยจะ หลีกหนีผู้คนนะคะ ไปสู่เมืองหิมะกันนะคะ ทุกคน ไปค่ะอนาดาเดินมาค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องซื้อบัตรเข้าเมืองหิมะก่อนนะคะอนาโชว์หน่อยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Snow Town นะคะ ทุกคน มาถึงก็ยื่นบัตรให้เจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ อันนี้เป็น Snow Town อันนานาเห็นไหมคะตุ๊กตาหิมะ นี่เขาจะมีกิจกรรมตรงนี้นะคะ เพียบเลยอันนาอยากเล่นอันนี้เหรอคะ
นี่อะไร
โอเคได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันค่ะ โอ้อยากเล่นทุกอย่างเลยเหรอคะ ได้ค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะ พอเราได้บัตรแล้วนะคะ เราก็จะต้องเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ ทุกคน
คิวเอา
ใช่
คิวเอาชุดกันหนาวมาด้วยนะนะไม่ได้เอามาต้องหนาวมากแน่เลย
ไม่หนาวค่ะ เดี๋ยวมาม่าพาไปเปลี่ยนชุดนะคะ ไปค่ะ เย้เราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน พร้อมหนาวยังคะเด็กๆ อีคิวพร้อมยังครับ
คิวใส่สองชั้นเลยอ่ะ
อีคิวใส่สามชั้นเลยนะคะ คิวบอกวันนี้ยังไงผมก็ไม่หนาวนะครับ คิวไม่ใช่ทางนั้นครับแต่มันทางออกครับ
ใส่แค่ชั้นเดียวเอง
จะหนาวไหมเนี่ย จะจะอยู่ได้กี่นาทีเนี่ยนาดา
สองวิสองวิ
สองวิ ไปแล้วพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ลุยค่ะ นี่นะคะ เราเข้ามาตรงที่เป็นอุโมงค์นะคะ ก่อนที่เข้าจะเข้าไปเมืองหิมะนะคะ ทุกคน เข้ามาก็เริ่มรู้สึกหนาวหนาวเย็นๆนิดๆแล้วนะคะ ทุกคน แต่ข้างในน่าจะหนาวกว่านี้นะคะ นี่ออกมาแล้วนะคะ ทุกคน อากาศเย็นจริงๆด้วยค่ะ นี่อันนาอันดา ตัวอะไรคะนี่ข้างหน้าเห็นไหม ช้างแมมมอสเด็กๆ โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะคะ นี่ ช้างแมมมอสชอบอากาศเย็นๆนะคะ อันนาอันดาไปเล่นตรงไหนก่อนดีคะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ ไปค่ะ ใช่ค่ะหนาวนะคะ
หนาวมากหนาวมาก
นี่ด้านล่างเป็นหิมะด้วยอันดานะ โอ้ยมาโดนอันดาเฟี้ยงหิมะใส่นะคะทุกคนตอนนี้ นี่อันนาอันดาสนุกสนานกับการเฟี้ยงหิมะใส่นะคะ นี่อันนาอันดาไปดูทางด้านนี้มีตัวอะไรด้วยคะ เห็นไหมเห็นไหม อีคิวมาดูทางด้านนี้ค่ะทางด้านนี้มีตัว snowman ด้วยเด็กๆนี่มีสิงโตทะเลด้วย น่ารักไหมคะ นี่นี่คิวสิงโตทะเล นี่แล้วตรงนี้มี snowman ตัวใหญ่มากเด็กๆดูสิคะ นี่มีหมีด้วยนี่หมีอยู่ในหิมะนะคะหมีขาวนะคะทุกคน อันนาดามาทางนี้ค่ะนี่นี่มาเอาหน้าใส่ในนี้ค่ะ อ่าเอาหน้าหน้าหน้าใส่ค่ะหน้าใส่นะคะ พร้อมยังอ้าวหนึ่งสองสาม ไปค่ะเรียบร้อยค่ะ
ต้องหดมือเข้าไปอ่ะ
ใช่ต้องหดมือเข้าไปจะได้ไม่หนาวค่ะ
โอ้ยมือเย็นมากเลย
หดมือเข้าไปหดมือเข้าไปสิเจ๊
มือเย็นไหม ฟ้าอ๋อ
หนาวไหมคะคิว เดี๋ยวใส่หมวกจะได้ไม่หนาวหัวนี่ พี่คิวพี่คิวไปกี่สิงโตทะเลแล้ว มีตัวอะไรครับคิวตัวอะไรครับ ช้างช้างแมมมอสทุกคน นานานี่มาดูมาดูมาดูหมีมาดูหมีกันแล้วแล้ว วิ่งไปก่อนหมีมาดูหน่อย นี่นี่ไปก่อนหมีจะได้อุ่นๆเด็กๆดาดาวิ่งไปก่อนหมีแล้วจะได้อุ่น อันนาระวังนี่ท่านโดนอันดาเฟี้ยงหิมะใส่เลยนะคะทุกคน อันดาอย่าเพิ่งเฟี้ยงหิมะใส่อันนาค่ะลูกมันหนาวค่ะลูก หิมะเข้ารองเท้า อี คิว แล้วนะคะทุกคน อันนาอันดามาทางด้านนี้ดีกว่าค่ะนี่ ฝั่งฝั่งขวามือมีสิงโตทะเลด้วยเด็กๆนี่อันนานาเห็นไหม อันดาเฟี้ยงหิมะอีกทีนะคะ เห็นไหมเห็นไหมนี่เนี่ย ขี่ขี่ก่อนขี่ก่อน อันนาอย่าแย่งกันค่ะมีหลายตัวมาตัวนี้บ้างลูกนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ได้อ่าอ่าอันนาขี่ตัวนี้ โอเค พร้อมไหม เดี๋ยวเดี๋ยวรออีคิวด้วยอ่ะคิวมาครับ เอาค่อยๆครับขี่เองได้ไหมครับ อีคิวนั่งดีๆครับ เอ้ยคิว เอ้ย ปากกระแทกทุกคน
Oh no!
กลับมาใหม่นะคะทุกคนหลังจากที่เราทำแผลให้ อิคคิวแล้วนะคะ สรุปว่า อิคคิวปากแตกเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ เลือดออกเลยนะคะทุกคน ป๊าป๊าบอกไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะทุกคน เราเปลี่ยนมาเล่นอย่างอื่นกันบ้างนะคะ
อะไรหิมะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์หิมะกันนะคะเด็กๆ ไปค่ะ
นานาทางนี้ลูก
ก่อนอื่นเราต้องมาต่อแถวกันก่อนนะคะเด็กๆ มาค่ะ ตามหม่าม้ามาทางนี้ค่ะ
มาม่าสไลด์ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะหม่าม้าเล่นด้วยค่ะ ดีไหมคะ นี่นาดามีหมีขาวด้วยเห็นไหมคะ หมีขาวแล้วก็มีหิมะตกด้วยเด็กๆ นาดานี่รู้ไหมที่ญี่ปุ่นหนาวกว่านี้อีกนะคะ ทนไหวไหมคะ <laughs> อันนาบอกไม่ไหวนะคะทุกคน นี่นะคะ ถ้าเราไปต่างประเทศนะคะ ต้องใส่เสื้อผ้าที่หนากว่านี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าอากาศมันหนาวมากๆนะคะ ติดลบเลยนะคะ เดี๋ยวเราต่อแถวก่อนนะคะ ใกล้แล้วค่ะ พี่พร้อมยังครับ นี่นะคะทุกคน สไลเดอร์จะเป็นแบบนี้เลย อุ้ย น่าเล่นมากๆเลยใช่ไหมคะ ยาวมากทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องเอาถาดนี้ขึ้นไปเองนะคะ แล้วก็สไลด์จากด้านบนลงมานะคะ ทุกคน นี่นะคะ อนาดาเห็นไหมคะ อนาดาอยู่ข้างบนแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะ มาม่ายืนถ่ายอยู่ข้างล่างนะคะ นี่นะคะ เขาจะเล่นด้วยกันนะคะ อนาอยู่ด้านหน้า แล้วก็อันดาจะอยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวพอเจ้าหน้าที่เขาเป่านกหวีดนะคะ เราก็จะต้องสไลด์ลงมาเลยนะคะ เป่าแล้วนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ไวมากนะทุกคน สูงมากนะคะ หวาดเสียวนิดนึงนะคะ ถึงแล้วนะคะ มาเร็ว อนานามาค่ะ ลบก่อนค่ะโดนป๊าป๊านะคะ เดี๋ยวเรามาดูป๊าป๊ากับ อี คิว บ้างนะคะทุกคน ป๊ากับ อี คิว จะลงมาตามมานะคะ เห็นไหมคะ เห็นป๊าป๊ากับ อี คิว ยังคะ อี คิว จะต้องนั่งหน้านะคะ แล้วก็ป๊าป๊าจะต้องกอดไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวพอเจ้าหน้าที่เขาส่งเสียงสัญญาณนกหวีดนะคะ ก็จะผลักเราลงมานะคะ ถ้าเราไม่ลงมาเองนะคะ อ่า ป๊าป๊ามายัง อ่ามาค่ะ ดูนะคะ ป๊าป๊ากอด อี คิว นะคะ โอ้ยสนุกมากๆค่ะทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองเล่นนะคะ อากาศเย็นแล้วก็สนุกมากค่ะ อีคิวยังเล่นได้เลยนะคะ เล่นจนแบบเด็กๆติดใจนะคะ นี่อันนาดาขอไปอีกรอบนึงนะคะ ทุกคน เราสามารถเล่นด้วยกันได้นะคะ สองคนนะคะ ถ้าเป็นเด็กนะคะ อันนาอยู่หน้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตามด้วยอันดานะคะ เราเล่นอยู่ในเมืองหิมะนี่นานมากทุกคน เขาก็บอกว่าเล่นได้ไม่จำกัดรอบนะคะ เล่นกี่รอบก็ได้นะคะ แต่เราต้องต่อคิวนะคะ วันนี้วันเสาร์คนเยอะนิดนึงนะคะ คนต่อคิวเยอะมากค่ะ มาอันดานะเตรียมตัวนะคะ มามาลุ้นแทนเลยนะคะทุกคน อ่ามาแล้วค่ะนี่นะคะ พอเราลงมาถึงนะคะ เราต้องรีบลุกออกจากตรงที่เราเล่นเลยนะคะ เดี๋ยวเผื่อคนอื่นเขาจะมาโดนเรานะคะ ทุกคน